สวัสดีครับกลับมาพบกับสุริยะใส Channel ประจำคลิปนี้ซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองมาก และก็ทำให้ อุณหภูมิทางการเมืองในช่วงหน้าฝนสิงหาหน้าฝนเนี่ยนะครับร้อนฉ่า ขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเดินทางมาถึง จังหวะเวลาที่อาจจะต้องมีการตีความและหาข้อยุตินะครับว่าสุดท้ายวาระ 8 ปีของบิ๊กตู่เนี่ย นะครับซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา 158 วรรค 2เนี่ยนะครับในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่บังคับใช้เมื่อปี 2560 วันที่ 6 เมษายน 2560 เนี่ยระบุไว้ชัดในมาตรา 158 วรรค 2 ว่า นายกรัฐมนตรีจะต้องดำรงตำแหน่งไม่เกิน 8 ปี นะครับเขียนไว้อย่างนี้ก็เพื่อจะบอกว่าไม่ต้องการเห็นการผูกขาดทางการเมือง ไม่ต้องการเห็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในตำแหน่งแบบยาวนาน แบบผูกขาดอำนาจ 10-20 ปีเหมือนหลายประเทศนะครับซึ่งอันนี้ก็ทำให้ร้อนฉ่าขึ้นมาทันทีเพราะว่าวันที่ 23 สิงหาคมที่ถึงเนี้ยอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับจะเป็นวันที่เข้าเงื่อนไขว่า ถ้านับวันที่บิ๊กตู่ดำรงตำแหน่งนายกครั้งแรกเนี่ยคือวันที่ 23 สิงหาคม นะครับหลังรัฐประหารเนี่ยเมื่อปี 2557 หลังรัฐประหาร 22 พฤษภาคมเนี่ยมีการตั้งนายกตอนนั้นคือ โดยรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเนี่ยคือวันที่ 23 สิงหาคม ปี 57 นะฮะนับมา 8 ปีก็จะเข้าเงื่อนไขครบ 8 ปีวันที่ 23 สิงหาคม ปี 65 มัน 8 ปีพอดี นะครับซึ่งฝ่ายที่เขาบอกว่าจบแล้ว นะครับนับ 8 ปีครบแล้วต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีหลัง 24 เป็นต้นไปเนี่ย นะครับหลัง 23 โทษทีครับวันที่ 24 เป็นต้นไปเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่ใดๆของพลเอกประยุทธ์อาจจะถูกมองว่าโมฆะ บริหารบ้านเมืองไม่ได้ต้องหยุดทันที ข้อโต้แย้งเกิดขึ้นทันทีเมื่อข้อโต้แย้งเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเพราะฝ่ายบิ๊กตู่ฝ่ายรัฐบาลเขาก็มองว่ามันนับที่ 57 ไม่ได้มันต้องมานับที่ปี 62 นะครับเพราะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันให้มีการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับเมื่อปี 62 และพลเอกประยุทธ์ชนะเลือกตั้งนะครับแล้วก็พรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลนะครับแล้วก็ทำให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งฝ่ายพลเอกประยุทธ์เขามองว่า มันต้องนับที่ 62 นะครับมันต้องไปจบที่ 70 มันไม่จบที่ 65 นะครับ8 ปีต้องไปจบที่สิงหาต้องไปจบที่มิถุนา 80 ใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ก็เลยกลายเป็นข้อโต้แย้งเกิดขึ้นทันทีมันก็จะไปถึงที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่ง ก็มีหลายพรรคนะครับที่เตรียมยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า สุดท้ายจะวินิจฉัยอย่างไรว่านับหนึ่งเมื่อไหร่อย่างไรนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น ปัญหาที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากนะครับบางคนก็บอกว่าไม่ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ไหม นะครับใช้บรรทัดฐานเดียวกับ สมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับซึ่งท่านก็ในตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมาครบ8ปีพอดีนะครับแล้วก็เป็นต่อได้รัฐธรรมนูญไม่ได้มีข้อจำกัดด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าสังคมก็เริ่มรู้สึกว่าท่านเป็นยาวนานแล้ว น่าจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนคนเปลี่ยนคณะได้แล้วก็มีนักวิชาการประมาณจะไม่ผิด99คน นะครับเข้าชื่อฎีกานะครับไปที่พลเอกเปรมว่าให้ท่านหยุดนะครับก็มีกระแสอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเพราะ99คนนี้หรอกแต่ว่าสภาพบริบทสังคมการเมืองในขณะนั้นก็มีสภาวะที่บางคนใช้คำว่าเบื่อป๋าเซ็งเปรม เพราะท่านอาจจะเป็นมานานแล้วแล้วสถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วนะครับด้วยเหตุผลประการใดเราไม่ทราบสุดท้ายท่านก็บอกว่าเราพอแล้ว นะครับแล้วท่านก็ลงจากเก้าอี้นะครับสุดท้ายก็เลยก็มีการตั้งนายกรัฐมนตรีก็เป็นที่มาของพลเอกชาติชายชินวัตรหลังปี 30 เป็นต้นมานะครับนะก่อนจะมารัฐประหารปี 34 นะครับซึ่งอันนั้นก็เห็นชัดก็ ตัดตอนมาขณะนี้ก็30 ปีผ่านไปเนี่ยนะครับโดยประมาณเนี่ย ก็มีคนบอกว่าบิ๊กตู่ไม่ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญหรอก นะครับใช้จังหวะนี้ยุบสภาไปเลยนี่สูตรหนึ่ง สองหยุดปฏิบัติหน้าที่ลาออกแล้วก็ให้สภาเนี่ยนะครับสรรหานายกใหม่ตามมาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไปเลยแสดงสปิริตแบบนี้ไม่ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญแต่บางคนก็บอกว่า เอาหน้า ให้มันสิ้นกระแสความจะได้เป็นบรรทัดฐานไว้ ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยดีกว่า นะครับซึ่งอันนี้ก็มีคำถามขึ้นทันทีนะครับ ว่าแนวโน้มที่จะไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมว่า สูงมากไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนส่วนจะจบแบบไหนอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราวิเคราะห์กัน ฉะนั้นที่หลายคนจับตาว่าบิ๊กตู่จะชิงยุบสภาชิงยุติบทบาทก่อนจะถึงวันที่ 23 สิงหาคม8 ปีเนี่ย ตามข้อเรียกร้องฝ่ายค้านเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะยากแหละเรื่องนี้คงไปถึงศาลรัฐธรรมนูญทีนี้พอไปถึงศาลเนี่ยมันจะออกได้กี่ทางในขณะนี้นักกฎหมายแบ่งเป็น3กลุ่ม นะครับกลุ่มหนึ่งมองว่านับตั้งแต่ปี 57 เป็นนายกครั้งแรกนั่นแหละ นะครับคือวันที่หลังรัฐประหาร 22 พฤษภาคมตอนนั้นคือวันที่ 23 สิงหาคม นะครับเป็นนายกครั้งแรกแต่เป็นนายกรัฐมนตรี ที่เกิดจากรัฐธรรมนูญชั่วคราว ไม่ได้มาจาก การสรรหาของรัฐสภา นะครับ ก็เลยมีคำถามว่า เราจะนับ 8 ปี ย้อนกลับไปถึง 57 เลยหรือทั้งที่มาตรา 158 วรรค 2 วรรค 4 มันเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญ 60 นะครับมันเกิดขึ้นหลังจากแกเป็นนายก 3 ปีแล้วถึงมีรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 ขึ้นมา นักกฎหมายบางคนบอกกฎหมายตีความมีผลย้อนหลังไปแบบนั้นเนี่ย แล้วไม่เป็นคุณกับเจ้าตัวเนี่ยเขาจะไม่ทำกันบางคนก็อ้างเนี่ย ฉะนั้น 57 ก็มีทั้งที่เห็นด้วยว่านับหนึ่งตรงนั้นแต่บางค้านบางฝ่ายที่เขาค้านเขาบอกว่า ย้อนไปขนาดนั้นไม่ได้ นะครับก็เลยมาสู่ที่2ว่าต้องนับปี 60 ดิ 60 คือปีที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยฉบับปัจจุบันเนี่ยที่ใช้อยู่ วันที่ 6 เมษายน 60 และในขณะนั้นพลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีด้วย แต่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับเพราะยังไม่มีการเลือกตั้งตอนนั้นแต่ว่าในรัฐธรรมนูญในบทเฉพาะกาลปี ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมาตรา 264 ก็เขียนไว้ชัดนะครับว่า บรรดารัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเนี่ยที่ดำรงตำแหน่งก่อนที่รัฐธรรมนูญจะประกาศใช้เนี่ย นะครับ แล้วก็ดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยให้นับถือว่าเป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญ 60 เลย มันก็เลยโชะเลยบางฝ่ายก็เลยบอกว่างั้นก็ต้องเริ่มนับปี 60 นี่แหละ วันที่ 6 เมษายนนะครับฉะนั้นก็น่าจะไปจบ 8 ปีตอน ปี 2568 นะครับจะครบ 8 ปีพอดี เมษายน 68 อันนี้เป็นสูตรที่2นะครับสูตรที่ 3 บอกว่า ไม่เห็นด้วยทั้งสูตรที่ 1 ที่ 2 นับ 57 ก็ไม่ได้นับ 60 ก็ไม่ได้ นะครับแม้มาตรา 264 บทเฉพาะกาลจะบอกว่าเป็นครม.โดยปริยายก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มาจากเป็นนายกที่ไม่ได้มาจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันคือไม่ได้มาจากมาตรา21158 วรรค 4นะครับที่บอกว่าผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยโทษครับ15ไม่ได้มาจากรัฐธรรมนูญมาตรา 158 วรรค 2 ที่ระบุว่านายกต้องแต่งตั้ง นะครับโดยสภาการสรรหาของสภาผู้แทนราษฎร นะครับและก็รัฐสภาเห็นชอบ นะครับ ซึ่งอันนี้ในมาตรา 159 เขาเขียนไว้ชัดนะครับทำให้ หลายคนมองว่า มันจะเข้าเงื่อนไขมันน่าจะเป็น ปี นับปี 62 คือวันที่ 28 มิถุนายน คือหลังเลือกตั้ง 62 24 มีนาคมเนี่ยมีการชิงไหวชิงพริบจัดตั้งรัฐบาลสุดท้ายมาลงตัวสภารัฐสภาเลือกตอนนั้นสวก็มีส่วนร่วมเลือกด้วยนะครับเลือกพลเอกประยุทธ์แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีวันที่ 28 มิถุนายนนะครับฉะนั้นสูตรที่ 3 ที่บอกว่ามันต้องไปจบ 28 มิถุนายนปี 2570 มันจะครบ 8 ปีพอดีนี่คือสูตรที่ 3 ฉะนั้นในขณะนี้จึงมี 3 สูตรนะครับสูตรที่ 1 นับณวันที่ 23 สิงหาคม 2557 มันจะมาครบ 8 ปี 23 สิงหาคมเนี้ยที่เป็นปมร้อนอยู่เนี่ย สูตรที่ 2 ต้องนับวันที่ 6 เมษายน 2560 เพราะรัฐธรรมนูญประกาศใช้ครั้งแรกคือ 6 เมษายน 2560 สูตรที่ 3 ต้องเริ่มนับวันที่ 28 มิถุนายน 2562 หลังเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่พลังประชารัฐ นะครับเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วก็สภารัฐสภาก็สรรหาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี มันต้องนับที่ 28 มิถุนายน 62 ซึ่งไปจบที่ 70 ฉะนั้นมีแค่ 3 สูตร ประเด็นคือว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยทางใดนี่ก็ต้องจับตาตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวว่า 6 3 5 4 7 2 อะไรว่ากันไปนะครับก็นั่นก็เป็นข่าวที่อาจจะเป็นข่าวลือนะครับว่ากันไปแต่ว่าที่มันร้อนฉ่าขึ้นมาอีกช็อตหนึ่งก็คือ มีการแชร์ ข้อมูล บางคนบอกว่าเปิดบันทึกลับข้อมูลลับจริงๆบางคนเขาก็บอกว่ามันไม่ลับเลยมันปรากฏ ในบันทึกการประชุมของกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดอาจารย์มีชัยคือรัฐธรรมนูญฉบับ 62 เนี่ย มาจากชุดอาจารย์มีชัยกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะครับแล้วตอนนั้นอาจารย์มีชัยเป็นประธาน แล้วก็ในช่วงวันหนึ่งเนี่ยมีการถกกันเรื่องนี้นะครับมาตรา 158 159 เนี่ยว่า วาระดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะต้องเริ่มยังไงเมื่อไหร่นะครับซึ่งท่านสุพจน์ไข่มุกนะครับท่านเป็นรองประธาน กรรมการร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ท่านเป็นอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะครับท่านก็ตอบคืออาจารย์มีชัยเนี่ยประธานเนี่ยนะครับ มีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยโยนโจทย์เข้ามาที่ประชุมว่าเราจะนับหนึ่งเมื่อไหร่ ตำแหน่งนายกเนี่ยจะเริ่มนับเมื่อไหร่อาจารย์มีชัยบอกอาจารย์สุพจน์ไข่มุกว่า ก็ต้องนับตั้งแต่ก่อนมีรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไปคือนับ57อะ ในวันที่เป็นนายกเลยจะมาแบบไหนไม่ทราบอะนะครับแต่ยังอยู่ในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขถือว่านับหนึ่งทันที นะครับ มันมีบันทึกประชุมมันเนี่ยก็เลยโอ้โหมีการแชร์กันใหญ่เลยว่า จบแล้วบิ๊กตู่ไม่ต้องถึงศาลรัฐธรรมนูญไม่ต้องตีความแล้วบันทึกนี่คือเจตนารมณ์ของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ แต่ผ่านไปข้ามคืนก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ คนในข่าวในเหตุการณ์คือท่านสุพจน์ไข่มุกนี่แหละที่ท่านพูดไว้แบบนั้นว่ามันนับที่57นะท่านบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัว นะครับท่านชี้แจง2ปมปมหนึ่งบอกเป็นความเห็นส่วนตัว แล้วในวงประชุมวันนั้นนี่ถกกันหลายเรื่อง นะครับ2ความเห็นส่วนตัวเขาเนี่ยก็แค่คนหนึ่งแต่มีคนที่เห็นต่างหลากหลายอีกในห้องประชุมทำไมไม่พูดถึง ไม่เอาบันทึกประชุมมาทำไมตัดตอนมาเฉพาะส่วนที่ตัวเองพูด นั้นเป็นส่วนตัวมันก็จะบอกว่าเป็นเจตจำนงเป็นบันทึกเจตจำนงของที่ประชุมเจตนารมณ์ของที่ประชุมมันไม่ได้อะไรทำนองเนี้ย ซ้ำร้ายปรากฏว่าท่านสุพจน์ไข่มุกท่านบอกว่าถ้าข่าวถามต่อแล้วท่านคิดว่ามันจะออกแนวไหนท่านดันไปบอกว่า แนวคล้ายๆกับ อดีตผู้พิพากษาท่านหนึ่งนะครับที่บอกว่าถ้านับจริงๆมันต้องนับที่ ปี 62 นะครับปีที่มีรัฐธรรมนูญประกาศปีที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะ ไปออกอย่างนั้นซะอีกมันก็เลยทำให้ข้ออ้างที่จะหยิบเอาความเห็นส่วนตัวของท่านสุพจน์ไข่มุก นะครับไปเคลื่อนไหวเดี๋ยวมันก็เลยเบาแผ่วลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญฉบับนี้พูดชัดนะครับว่าต้องการเบรกไม่มีการผูกขาดอำนาจที่8ปีนะครับในทางรัฐศาสตร์เนี่ย มันต้องบอกกันตรงๆว่า พลเอกประยุทธ์นี่อยู่มา8ปีแล้ว23 สิงหานับยังไงก็8ปีในทางรัฐศาสตร์แต่ฝ่ายกฎหมายเขามองว่ามันนับรวมๆหลวมๆแบบนั้นไม่ได้ เพราะเป็น3ขยักขยักแรก57นี่มาจากรัฐประหารเป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราวไม่ใช่รัฐธรรมนูญปัจจุบัน นะครับอีกขยักหนึ่งคือ60เนี่ยมันยังไม่มีการเลือกตั้งเลยพลเอกประยุทธ์ยังเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่มาจากการรัฐประหารอยู่ เป็นจริงๆคือ62หลังเลือกตั้งมีนา นะครับ ซึ่งได้รับการเลือกตั้งในปี28มิยอโดยประธานโดยสมาชิกรัฐสภาเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมันต้องนับตรงนี้ต่างหากอันนี้ก็เลยกลายเป็น ข้อถกเถียงซึ่ง แล้วก็เป็นอีกเรื่องที่ร้อนฉาแน่นอนนะครับแล้วก็ ไม่ว่าผลการวินิจฉัยจะออกทางใดเนี่ยนะครับ จะอยู่ต่อได้อีก2ปีนะครับหรือ 4-5 ปีไปจนครบ 2570 อะไรก็ตามเนี่ยนะครับหรือจะพ้นสภาพไปเลยศาลเมืองจะบอกครบแล้วนับที่57เมื่อหลายคนพูดเนี่ย ไม่จบอะนะครับการเมืองไทยยังเป็นอะไรที่ต้องจับตาก่อนนะครับไม่ว่าจะออกทางใดสำหรับผมคิดว่าโซนการเมืองไทยจะเข้าสู่ ช่วงความเสี่ยงสูงอีกครั้งหนึ่ง มันไม่จบแน่นอนนะครับเพราะจะมีคนเห็นต่าง นะครับเอาไปเป็นประเด็นเคลื่อนไหวไม่จะออกทางใดก็ตาม นะครับและการเมืองหลังจากนั้นถ้าสมมุติพลเอกประยุทธ์หลุดจากเก้าอี้จริงๆเนี่ย จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีนะครับ แต่คณะรัฐมนตรีอาจจะทำหน้าที่รักษาการซึ่งแน่นอนรัฐมนตรีก็ต้องไปเลือก รองนายกคนใดคนหนึ่งมี 3-4 ท่านในขณะเลือกมาเป็นนายกรักษาการซึ่งก็คงเป็นพลเอกประวิตรหลังจากนั้นรัฐสภาก็ต้องสรรหาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 วรรค 2นะครับเพื่อสรรหานายกรัฐมนตรี คนต่อไปแทนพลเอกประยุทธ์แต่ว่าในบัญชีรายชื่อที่เป็นแคนดิเดตเนี่ย มันแทบจะเอาไปแล้วนะครับคุณชัชชาตินี่แกเป็นผู้ว่าแล้วคุณอภิสิทธิ์อย่างเงี้ยก็ลาออก นะครับจากสสแล้วนะครับคุณสุดารัตน์ก็แตกจากพรรคซึ่งโอกาสที่ในบัญชีรายชื่อหรือคุณชัยเกษมนิติสิริเนี่ยนะครับจะกลับมามันยากก็อาจจะต้องไปใช้272วรรค 2เอาใช้บัญชีคนนอก ซึ่งก็เป็นข่าวนี่แหละเป็นข่าวที่อาจจะเอาบิ๊กป้อมมาหรือเปล่า เป็นดีลลับที่เกิดขึ้นจากเงื่อนไขของการ ล่มสภาทำให้เกิดสภาล่ม จนกฎหมาย500หารตกไป มันจะโยงอันนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ยังเป็นอีกจุดที่อาจจะต้องจับตาว่ามันเกี่ยวเนื่องกันอยู่จริงหรือเปล่า หรือดีลลับที่ว่าเนี่ยเป็นแค่ fake news นะครับอันนี้อีกกระดานหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่หลุดล่ะถ้าอยู่ต่อแน่นอน แต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ายังอยู่ต่อ นะครับยังไม่ครบ8ปียังต้องนับอีกอาจจะถึง70หรือ68อะไรก็ว่าไป แน่นอนฝ่ายที่ก็ไม่เห็นด้วยเขาก็ต้อง รับไม่ได้นะครับการ ใช้เป็นเงื่อนไขใหญ่เพื่อเคลื่อนไหวกดดันรัฐบาลเนี่ย ก็อาจจะแรงขึ้นนะครับอาจจะทำให้เกิดไม่พร้อมที่จะประชุมเอเปกด้วยหรือเปล่า นะครับมีการความวุ่นวายทางการเมือง คือความเสี่ยงที่มันจะเกิดการจลาจลมันก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่บางคนก็บอกว่า คงไม่น่าห่วงเพราะว่าอีก 6-7 เดือนก็จะเข้าโหมดเลือกตั้งแล้ว เพราะยังไงรัฐบาลประยุทธ์ก็ต้องเลือกตั้งแล้ว ชนะหรือแพ้เนี่ยไปวัดที่สนามเลือกตั้งดีกว่า การชุมนุมอาจจะถูกใช้เป็นข้ออ้างเนี่ยไม่ขึ้นก็ได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องเรียนว่ามัน ไม่ว่าจะออกทางใดก็ตามในทัศนะผมเชื่อว่าความวุ่นวายไม่มากก็น้อยเกิดขึ้น มี Impact อะไรตามมาแน่นอนนะครับจะบวกจะลบ นะฮะจะดีจะร้ายสำหรับใครเนี่ยผมว่าต้องจับตาอย่ากระพริบนะครับ แล้วก็สุริยะใส Channel ก็จะจับตาแล้วก็จับมาวิเคราะห์กัน ช่วงต่อช่วงสถานการณ์จากนี้ไปเพราะผมคิดว่าเป็นช่วงที่การเมืองเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วก็มีความเปราะบางสูงมากทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับพบกับสุริยะใส Channel ในตอนต่อไปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ